ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกๆคน กลับมาเจอกับปามารีเอ็กอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้เราแต่งหน้าอะไรกันมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะวันนี้เราจะมา haul ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ซื้อของมาสักพักแล้วก็หน้าที่แต่งในวันนี้นะคะ เป็นของที่จะ haul ให้ดูกันด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ว่า haul ในครั้งนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่สิ่งแรกที่ทุกคนน่าจะเห็นกันนะคะ ก็คือวิกใหม่นั่นเองนะคะ มันจะมีไฮไลท์สีม่วงๆแบบนี้นะคะ คือปาล์มเนี่ยตั้งใจจะซื้อวิกอันนี้นะคะ ไปที่งาน Meet and Greet คือคอนเสิร์ตทัวร์ของคุณคิมนัมกิว ทุกคนน่าจะเห็นคลิปที่ปาล์มลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแบบว่าสีประจำตัวของคุณคิมนัมกิวจะเป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนในงานก็เลยใส่สีม่วงกันนะคะ ปาล์มก็เอาวิกอันเนี้ยเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูก็แล้วกันนะคะ วันที่ปาล์มใส่ก็จะเป็นเสื้อสีม่วงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวิกอันนี้น่ารักมาก แล้วเดี๋ยวจะลิงก์ร้านก็จะคือร้านเดิมที่เราเคยซื้อ เราจะลิงก์ร้านนี้ไว้ตลอดก็คือร้านของคุณออมนะคะ ก็อันนี้เป็นรุ่นโซอี้ซึ่งแบบสวยมากเราได้มาในค่ะ 499 บาทส่งฟรีในแอปส้มนะคะ สิ่งต่อมาที่สอยมาก็คือเจ้าตัวพัดลมจากมินิโซนั่นเองนะคะ คือตั้งใจว่าจะเอาไปที่งานเหมือนกันเพราะเป็นสีม่วง แต่ว่าลองใช้แล้วมันแบบ มันไม่ได้เย็นแล้วมันก็เสียงดังมากๆเลย ก็เลยใช้อีสี เขียวเหมือนเดิมที่เคยเอาไปงานของน้องคิมมินกยูนะคะ ก็อันนี้ก็ซื้อมาเอาไว้ใช้แบบขำๆอยู่ที่บ้านเวลาแบบไฟดับหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็อันละ 99 บาทเป็นใส่ถ่านเอานะคะ ไม่ใช่แบบชาร์จแบตนะคะ ต่อมาก็เป็นพวกเมคอัพก็แล้วกันนะคะ สอยมาจากร้านเดียวก็คือร้านนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะลิงก์ สินค้าไว้ให้นะคะที่ description box ก็แล้วกันนะจ๊ะเริ่มต้นหยิบอะไรได้จะพูดถึงสิ่งนั้น อันแรกเป็น Novo ค่ะ เป็น cushion กับแป้งผสมกันนะคะ กล่องสวยมาก เป็นหินอ่อนแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ปาล์มเลือกเป็นเบอร์อะไรมา เดี๋ยวนะ น่าจะต้องดูข้างใน ปาล์มเลือกเป็นเบอร์ 2 มานะคะ ด้านในก็จะเป็นหินอ่อนที่จะ ล้อไปกับตัวกล่องนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้เป็นทั้งแป้งนะคะ แล้วก็ cushion นะคะ เปิดออกมาเราเจอกับกระจก แล้วก็เจอพับ cushion นั่นเองนะคะ พับเขาดีอยู่แล้ว ชั้นต่อมาเป็นแป้งค่ะ แล้วก็ชั้นต่อมาเป็น cushion นะคะ สีขาวกว่าผิวไปนิดนึง แต่ว่าก็โอเค แล้วก็เนื้อ matte กำลังดีค่ะ ไม่ปกปิดนะคะ บางเบามากๆ ราคา 149 บาท หรืออะไรประมาณนี้ เห็นในช็อป เห็นใน TikTok แม่ค้าไทยอันละ 199 บาท ก็สะดวกซื้อที่ไหนก็ซื้อที่นั่นนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็น pre-order มันจะรอของนิดนึง แต่ถ้าแบบสะดวกใน TikTok ก็สามารถซื้อใน TikTok ได้เลย เพราะว่าส่วนมากแม่ค้าไทยเขาก็จะแบบส่งพร้อมส่งอะนะ ต่อมาค่ะเป็น XIXI ค่ะ Little Devil Sunflower เป็น False Lashes นะคะ ขนตาปลอมเบอร์อะไรไม่รู้อ่ะ เบอร์ Natural Caring เหรอ อันนี้คือชื่อเบอร์เขาหรือยังไงไม่แน่ใจจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ ติดอยู่คือมันแบบ มันตาหวานมาก มันตาหวานสุดดีมากเลยรู้สึกแบบเหมือนมีอะไรวันนี้คือแต่งสีออกชมพูนะคะ มันก็เลยแบบดูแบบตุ๊กตาหวานแหววมากนะคะ ดีมากเลย แล้วก็เป็นแกนพลาสติกแหละ เป็นแกนเอ็นอ่ะก็จะติดยากสำหรับตัวปาล์มไม่ค่อยชินแบบนั้นนะคะ แต่ว่าก็ติดได้อยู่ ก็ติดง่ายอยู่ประมาณนี้นะคะหวานหวานกรุบหวานมาก ต่อมาค่ะเป็นแป้งที่เซตตัวรองพื้นนะคะ ก็คือ Lion Love Soft Focus Setting Powder ของ Art Value นะคะ ซื้อเพราะอะไร ซื้อเพราะว่าแพ็กเกจเลยอะ่ะ มันเป็นความแบบ ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยมาก คือเบอร์3 สีรอบ คือมันไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็น detail ว่ามันเป็นลายสิงโตอยู่ข้างในหรือเปล่า แต่แบบดีนะคะ แล้วก็มีกระจกเล็กๆให้ ไม่มีพับ ต่อมาค่ะเป็นอายไลเนอร์ค่ะ กาเซียนะคะ ซื้อเพราะอะไร packaging สวย ดูดิ ดูดิ น่ารักปะ แล้วเนี่ย เอาทิชชู่เปียกเช็ดไม่ออกเลย มันจะเป็นอายไลเนอร์สีดำกับ inliner สีน้ำตาลนะคะสองหัวนั่นเอง แล้วก็ปั๊มก็กรีดที่ตาด้วยนะคะ ด้านในก็น่ารักอีกเหมือนกันนะคะ เป็นแบบนี้เนาะทุกคน แบรนด์ กาเซียนะคะ นี่อายไลเนอร์หัวเล็กนะคะ แล้วก็ inliner สีน้ำตาลนะจ๊ะ ราคาหลักสิบอีกเหมือนกัน แบรนด์กาเซียก็เป็นอีกแบรนด์ที่ดีนะ เคยมีปัดแก้มของเขาติดทนมาก แล้วก็สีชัดด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะของกาเซียอีกเหมือนกันวันนี้ก็เขียนขึ้นโครงแล้วก็เอาสีน้ำตาลแดงมาถมนะคะ อันนี้เป็นเบอร์อะไรไม่รู้แต่ว่า packaging สวย แล้วก็กล่องไอตัวเขาเรียกว่าไงเดีย เนี่ยก็สวยมันจะเป็นแบบนี้ สวยมากเป็น gradient ไล่สีนะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นที่เขียนคิ้วหัวเล็กประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น spoolie โอเคมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เขียนดีแต่ว่าไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะจ๊ะ ต่อมาค่ะเป็นกันแดดของ CC นะคะ XIXI ค่ะ Refreshing Skin Care SPF 30 นะคะ เขาบอกว่า for skin all type เลยนะคะ ประมาณนี้คือสาเหตุที่เลือกอันนี้เพราะว่า คิดว่าจะไม่มีสีนะคะ อันอื่นมันเป็นสีม่วงกับสีเขียวอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะแบบไม่มีสี แต่จริงๆมันเป็น tone up อะค่ะ ปรับให้หน้ามีความ bright ขึ้นเล็กน้อย แต่ชอบตรงที่มันเกลี่ยง่ายมากๆ เนื้อน้ำนะคะ เนี่ยมันจะแตกเป็นน้ำ พอแตกเป็นน้ำแล้วมันจะแบบ มันจะเกลี่ยง่าย แต่ว่ามันก็เป็น tone up เบาๆ เห็นปะเห็นปะเนี่ยข้างเนี้ยก็จะมีความกระจ่างใสขึ้น เป็น tone up เบาๆ เพราะว่า ปาล์มลองใช้ไปแล้ว คือใช้2ข้อนิ้วแทบจะไม่ได้เลย เพราะว่าหน้ามันจะขาววอกจนเกินไปนะคะ อันนี้ก็ใช้อยู่ที่บ้านก็ได้ค่ะ ขำๆ คือยังไม่รู้ว่าจะแพ้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ แล้วก็ให้มาขนาดคือโคตรมหึมาคือ 75 ml ไม่เคยเห็นกันแดดให้เยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะ เห็นป่ะเนี่ย พอแตกตัวเป็นน้ำซึมแล้วมันก็ ไม่มีอะไรแต่ว่ามันจะมีความ bright ขึ้นนะคะ กระจ่างใสเพราะว่าเขาเป็น tone up เล็กๆ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็น tone up อะค่ะ เขาบอกว่าเป็น multi sunscreen อะไรเงี้ย ก็คงแบบทั้งเป็น makeup base ด้วย เป็น tone up ด้วย เป็น sunscreen ด้วยประมาณนี้นะ ในความเข้าใจของปาล์มนะ โอเค ต่อมาเป็นอายแชโดว์ที่อยู่บนเปลือกตาเหมือนกันนะคะ สีชมพู อันนี้เป็นของ XIXI เหมือนกันนะคะ โห ซื้อ XIXI มาเยอะมากเลยนะคะ ปาล์มเรียก CCXI ไม่รู้ว่าจริงๆแบรนด์เขาอ่านว่าอะไรนะคะ สาเหตุที่ซื้อเพราะว่ามันมีสีชมพูกับสีดำคู่กัน อ่ะเดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจก่อน นี่นะคะ แล้วก็เปิดออกมานะคะ จะเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย เราเห็นแบบ ad ที่เขาเล่นสีดำสีชมพูคู่กันแล้วมันสวยดี แล้วก็เลยสอยมา สีค่อนข้างที่จะชัดนะคะ เดี๋ยวมันจะมาลองเล่นให้ดูเป็นแบบว่า ตาสีดำกับสีชมพูอยู่ด้วยกัน เห็นเขาแต่งแล้วสวย แต่ว่าวันนี้ก็เอาสีชมพูอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ ซัด glitter ไอซัดแบบ shimmer ในนี้ลงไปถือว่าโอเค สีชมพูน่ารักกรุบนะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็นสิ่งที่เห็นแล้วแบบชอบเลยนะคะ อันนี้เป็นของ Art Value ค่ะ เหมือนตัวของแป้งเมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็น แบบ contour แป้งไฮไลท์อยู่ในตลับเดียวกัน เป็นอันเล็กๆแบบนี้ ซึ่งคุ้มมากแก เพราะว่าเขาให้แป้งมา1ให้ contour มาอีก2นะคะ แป้งไฮไลท์แล้วก็ contour อีก2นะให้ดูนะคะ อันนี้แป้งยังไม่เคยได้ใช้เลยนะคะ มันจะมีรูปน้องเด็กๆที่อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ย มา สกรีนเขาเรียกอะไรสแตมป์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นไฮไลท์ ซึ่งไฮไลท์ก็คืออยู่บนหน้าปาล์มเองนี่นะคะ ตอนแรกก็รู้สึกว่าให้ไฮไลท์เฉยๆว่ะ แต่พอใช้แล้วก็ไม่ค่อยเฉยสักเท่าไหร่นะ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เนื้อแบบละเอียดดี ไม่เป็นเกล็ดที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ contour ที่3นะคะ contour ที่ปาล์มใช้บ่อยมากจนหน้ามันหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวสวอชให้ดูนิดนึง เป็น contour แบบสีเทาๆ ซึ่งนี่เอามา light จมูกนะคะ ไม่รู้จะพอเห็นกันไหมเนี่ย มันจะเป็นเทาๆ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นสีที่ มันมีความเข้มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ อันนี้ยังไม่เคยได้ลองเลย นะ นี่ก็จะเข้มขึ้นมานะคะ ซึ่งแบบดีมาก พกใส่กระเป๋าอะไรดี เพราะว่ามันแบบตลับเล็กแล้วได้คุ้มเลย แป้งไฮไลท์ contour นะคะ ต่อมาเป็น cushion อีกอันนะคะ ของแบรนด์ VNC ค่ะ จะเป็นแบบนี้กล่องสวยมากนะคะ ให้ซื้ออันนี้คือสนใจ1เกจ ดูดีน่ารักปะ เป็นแบบสีไข่ๆอย่างนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็ด้านในค่ะ จะมีคอนซีลเลอร์3สี แล้วก็ cushion อีกหนึ่งนะคะ เท่าที่ลองเนี่ย ก็สีค่อนข้างที่จะคอนซีลเลอร์ก็ว่าโอเค แต่ว่าไอตัวอุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันช่วยอะไรสักเท่าไหร่ใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ คือต่ออันนี้สีนี้พอดีกับผิวปาล์มในสองสีผสมกัน อันนี้ก็จะสว่างไปนิดนึงนะคะ ส่วน cushion ก็ยังแบบ ยังไม่ได้ต่อมาเป็นลิปที่อยู่บนปากปาล์มค่ะลิปกลอสนั่นเองนะคะ ของแบรนด์คาปูวินี่ซึ่งเป็นน้องหมีน้องแมวนะคะ มีด้วยกัน อันนี้มันเลือกเป็นเซตชมพูนะ มันจะมีเซตส้มกับเซตชมพูมันเลือกเป็นเซตชมพูเลยน้องแมวคือน่ารัก มากเห็นปะดูดีน่ารักปะแล้วเป็น gloss วันนี้ใช้เป็น gloss เบอร์4ก็อยู่ที่ปากปาล์มนะคะ คือจริงๆเนี่ยเราคิดว่ามันจะเป็นเนื้อ เหมือนลิปหมีอะค่ะ ที่เป็น tint gloss gloss แต่อันนี้เป็น gloss แบบที่ เป็นความแวววาวเลยนี่นะคะ เห็นปะเป็น gloss เลย ซึ่งปาล์มไม่ถนัด gloss เท่าไหร่ แต่ว่า พอใช้แล้วก็สีสวย เพราะว่าอันนี้ลงลิปบาล์มเปลี่ยนสี แล้วเอา gloss ทับแค่นั้นแหละ รู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ดูแบบพอปขึ้นมาอะไรเงี้ย เพราะว่าตาเราเป็นสีชมพู เราไม่อยากใช้ลิปสติกสีชมพูอะไรแล้วนะคะ ก็ใช้เป็น gloss แทนก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่มันสอยมาเป็นลิปยีราฟนั่นเองนะคะ เป็นลิปแบบจากแบรนด์ GG Bear ซึ่ง GG Bear เนี่ยหลายตัวน่าสนใจมากเลย แล้วปาว่ามันเคยพูดเรื่อง GG Bear ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาสรีวิว มันเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจแบบ คือเขาเรียกว่าไง packaging น่ารักอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ อันนี้ลิปยีราฟแล้วก็มีน้องนางแบบคนนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นผู้หญิงจีนสวยมากนะคะ คือบามาลองใช้สีเขียวไปแล้วนะคะ เป็น น้องจะเป็นยีราฟแบบนี้ เดี๋ยวปามจะขึ้นรูปสวอตให้ดูนะ สีเขียวนะ นี่เป็นสีแบบ ส้มอมแดงอะไรเงี้ย ซึ่งมันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับลิปกลอสหมี แต่ว่า กลอสหมีจะมีความฉ่ำมากกว่า แต่ว่าตัวนี้จะมีเป็น tint มากกว่า แล้วก็น่ารักมาก แล้วเมื่อวานก็ใช้น้องยีราฟชมพูเบอร์01ไปนะคะ ยีราฟชมพูกับยีราฟเขียว น่ารักมากแกดูดิ <laughs> ดูเขาทำดิแกว่ามันน่ารักป้าคือแบบมันต้องโดนแล้วมันต้องซื้อแล้วป่ะ อันนี้ก็คือ haul ทั้งหมดของปาล์มนะคะ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมยังจะพอมีเงินกันอยู่เปล่า แต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกช่วงไหนนะ จะพยายามตัดให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ เมคอัพยังเป็นสิ่งที่ปาล์มยังชื่นชอบนะคะ หลายๆคนก็ตามปาล์มจากเมคอัพก็อยากให้ไปสนับสนุนปาล์มต่อไป จะดูโฆษณาให้ปาล์มก็ได้ไม่ดูก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย แต่ก็ ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ YouTube มันปิดกั้นอะไรขนาดไหน ยอดวิวคือ 200 300 มากสุด 500 อะไรเงี้ย คือแบบคนทำมันก็เหนื่อยนะ เพราะว่าการจะมานั่งตรงเนี้ย แล้วก็พูดมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เรารู้สึกว่า ต้องแบบต้องใช้ที่ของตัวเองอะนะคะ เดี๋ยวรักคุณเรียนยูทูบเยอะไหมฉันไม่ได้ ยอด Subscribe 1 ล้าน 3 ล้านอะไรเงี้ยขนาดยอด Subscribe 2 ล้านเขายังยอดวิวแค่5เอง ก็มันเหนื่อยไหมเหนื่อยถ้ายังมี สนับสนุนคลิปปาล์มก็จะต่อไปเรื่อยๆนะคะคลิปฮอนอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เงินในการซื้อเพื่อมาพูดกับทุกคนนะมันไม่ได้แบบแล้วทั้งหมดเนี่ยถึงมันจะเป็นหลักสิบก็จริงแต่ซื้อไปเยอะเนี่ยมันก็เป็นหลักพันเหมือนกันแล้วบามเป็นแค่พนักงาน ตอกต่อยไม่ได้โอ้โหไม่ได้เป็น มีรายได้อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยหนี้สินก็มีหนี้บ้านหนี้นู่นนี่นี่อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบถ้าใครที่ผ่านมาเห็นมาดูก็แวะกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้ปังสักชิ้น2ชิ้นอะไรเงี้ยไม่กด skip อะไรเงี้ยเพื่อเป็นกำลังใจในการดูโฆษณาก็จะทำให้แบบมีรายได้หรือว่า ใครเห็นว่าคลิปมันเป็นประโยชน์จะกด donate เข้ามาเริ่มต้น20 บาทก็ได้รายได้มันก็จะส่งตรงมาที่ปาล์มนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามชมคลิปของปาล์มปาล์มยังทำเมคอัพต่อไปแต่แค่แบบพอมาอยู่กรุงเทพแบบมันไม่ค่อยมีที่ในการทำก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะทำแต่จะพยายามทำให้ทุกคนดูกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บัมด้วยตามมาในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะรีวิวเจ้าบัมรีเอ็ก Twitter หรือ IG @Pamalee8 นะคะใครยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยเช่นกันสั่นกระดิ่งกริ๊งๆนะคะเราจะได้เจอกันทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะคะถ้าเกิดไม่ได้เจอกันในช่วงวันนั้นก็แปลว่าปาล์มไม่ว่างหรือมันไม่มีคลิปลงจริงๆนะจ๊ะโอเควันนี้ลาทุกคนไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ